11 11 นี้ CEO Factory ทำยอดขายไปประมาณ 16 ล้านกว่าค่ะ
โอ้
ตัวเลขเนี่ยคร่าวๆประมาณ 30,000 ออเดอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเทรนเนอร์ปอนจาก TikTok Shop นะคะวันนี้ค่ะเป็นรายการใหม่แกะกล่องเราจะไปบุกโกดังของร้านค้ากันค่ะซึ่งแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะคุณป้าอยู่ไหมคะ สองเนาะขอบคุณค่ะ คุณป้าอยู่ไหมคะ
อยู่นี่ค่ะ
เอาสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้ปอนขออนุญาตมาบุกโกดังนิดนึงนะคะ
จริงๆ อยากจะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ <laughs> TikTok มาทั้งทีเนี่ยฝ้ายไม่ปฏิเสธอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันแบบสบายๆดีกว่าดีไหมคะ
เนาะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
เชิญค่ะ
คุณฝ้ายวันนี้ปอนดีใจมากเลยอ่ะที่ได้มาเจอคุณฝ้ายตัวจริงแบรนด์ CEO Factory ใช่ไหมคะอ๋อมี
CEO Factory Thailand ใช่ค่ะ
Thailand ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะฝ้ายก็ดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ TikTok Shop มาก
คุณฝ้ายแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะฝ้าย CEO Factory Thailand ค่ะ ประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่วิจัยและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ค่ะ
ชื่อตำแหน่งยาวมาก <laughs> งั้นเล่าให้ฟังนิดนึงหน่อยค่ะว่าคุณฝ้ายทำอะไรบ้างในแบรนด์
ค่ะ
CEO Factory แล้วแบรนด์ CEO Factory เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมายังไง
ด้วยชื่อตำแหน่งของฝ้ายที่คุณปอนบอกว่ายาวๆนี่แหละนะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยฝ้ายเองอ่ะเป็นนักวิจัยเป็น R&D เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บางครั้งโรงงานอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุก solution ที่เราต้องการฝ้ายเลยคิดว่า นี่คือปัญหาหลักของฝ้ายเลยนะตอนนั้น และนี่ก็คือโอกาสของฝ้ายเช่นเดียวกันฝ้ายก็เลยมาเปิดโรงงานเป็นของตัวเองวันนี้ CEO Factory Thailand ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเข้ามายุคแรกของ CEO อ่ะ เราเป็น OEM รับผลิตยังไม่ได้สร้างแบรนด์นะคะคุณปอน
หรอแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือมีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในตอนที่เราเนี่ยรับ OEM เราก็พยายามที่จะทำสูตร develop มีอะไรใหม่ๆ ก็พยายามที่จะไปเสนอลูกค้าตลอดเลย ด้วยความที่เรามี passion สูงมากในการทำ R&D ไปหาลูกค้าไม่ว่าจะแบรนด์ไหนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ปฏิเสธตลอด
ทำไมอะคะคุณฝ้าย
คือฝ้ายตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ แต่ละสูตรเนี่ยทำ Presentation ไปลูกค้าให้ลูกค้าดูแต่สุดท้ายแล้วอะจุดที่เขาเฝ้าดูที่สุดก็คือราคาเท่าไหร่
เอ้า
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราแก้ปัญหายังไงคะ
เราก็เดินทางหาต่อไปค่ะแต่พอวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่เราอาจจะต้องเปลี่ยนคนฟังฝ้ายเอาข้อมูลต่างๆ ที่เป็น present ของฝ้ายเองอะค่ะ ไปลง TikTok ค่ะคุณปอน แต่จริงๆ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ เราแค่คิดว่าเราอยากจะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง และคนที่ได้รับฟังเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์แน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเนี่ยค่ะในช่วงโควิดอ่ะฝ้ายเคยได้ develop ตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็มาไลฟ์สดเขาก็บอกว่าคุณฝ้ายทำตะกร้าสิคะ มันง่ายนะ เดี๋ยวพี่สอนลูกค้าพูดอย่างนี้เลยนะเราก็เลยมาคุยกับทีมเห็นโอกาสพอหลังจากนั้นแหละค่ะ ฝ้ายก็ได้เปิดตะกร้า
แล้วก็ขายได้เลย จุดเริ่มต้นน่ะ เราเป็นผู้ผลิต แต่เราอะ turn หรือว่าเปลี่ยนมาเป็นผู้ขายเองด้วยหรือว่าสร้างแบรนด์ด้วยเพราะว่าเสียงเรียกร้องจากลูกค้าตัวจริง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้ยอดขายปังมากปอนได้ข่าวว่า 11 11 ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือโอ้โหถล่มทลายแชร์หน่อยได้ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็น New High ของไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เลยค่ะ
พอจะแชร์ตัวเลขนิดนึงได้ไหมคะ
11 11 นี้ CEO Factory ทำยอดขายไปประมาณ 16 ล้านกว่าค่ะ
โอ้16 ล้านทุกคน
16 ล้านค่ะ
16 ล้านขนาดนี้อยากรู้ว่าประมาณกี่บ้านที่เราต้องส่งวัน 11 11
ตัวเลขเนี่ยคร่าวๆประมาณ 30,000 ออเดอร์ค่ะ
30,000 ออเดอร์เดี๋ยวนะคุณป้าแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
30,000 ออเดอร์เนี่ย ปัญหาที่บอลเห็นในหัวบอลเลยตอนนี้คือเรื่อง packing เรื่องส่ง บ้านคุณฝ้ายมีปัญหาบ้างไหมคะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณปอน
จริงเหรอ
เดี๋ยวฝ้ายจะพาคุณปอนไปดูว่าทำไมเลย
โอเคปอนอยากเห็นแล้วเพราะฉะนั้นพาปอนไปดูได้ไหมคะ
ไปเลยค่ะคุณปอน
โอเค
และนี่คือคลังแพ็คของ CEO Factory Thailand ค่ะคุณปอน
พนักงานแพ็คเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็คือแบบโอ้โหแพ็คกันเชี่ยวชาญไวมาก
โอ้โหนี่ที่ปอนนับดูนี่น่าจะประมาณเกือบ20 ท่านเลยนะคะเดี๋ยวคุณป้าเล่าให้ปอนฟังนิดนึงว่าเวลาที่มีออเดอร์มาจาก TikTok Shop ปุ๊บขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะยิ่งช่วงแคมเปญเนี่ยเราจะต้องวางแผนเลยนะอันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าในแคมเปญเนี่ยเรามีเซตที่เราจัดให้กับลูกค้าเนี่ยจะต้องมีการขึ้นเซตเอาไว้เลยค่ะ
ค่ะ
เวลาลูกค้ามีการสั่งเข้ามาก็ปิด label แล้วก็ออกไปเลยนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของสินค้าอื่นเนี่ยเราก็จะมีการแยกตาม SKU สินค้า 1 ตัวเนี่ยจะมี 3 SKU ด้วยกัน 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น เจ้าหน้าที่จะมีการกรองออกมาก่อน แล้วก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปแพ็คให้แต่ละคนที่ดูแลอยู่แล้วค่ะ
ปอนจะบอกว่าอันเนี้ยมันถูกต้องตามหลักที่ TikTok พยายามที่จะบอกร้านค้าทุกร้านเลยนะ
โอ้ฝ้ายมองว่าทุกคนนะคะพอเขาทำที่หน้างาน ก็จะบอกเขาตลอดเลยว่าหน้างานมีปัญหาตรงไหน เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะ เราสามารถที่จะคิดอะไรให้มันง่ายได้หรือว่าถ้ามีเครื่องจักรที่พอจะเข้ามาช่วยได้ในบางขั้นตอนเพื่อจะทำให้เร็วขึ้นหรือว่าทำให้เราสบายขึ้น ก็สามารถที่จะเสนอได้เลยใช่ค่ะ
มันก็ดีกว่า พูดถึงเรื่องเครื่องจักรเนี่ยปอนอยากรู้มากเลยเครื่องนี้เครื่องอะไรคะเนี่ยปอนเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยอ่ะ
เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ปิดสกอตเทปค่ะ
ขอดูวิธีการทำหน่อยได้ไหมคะ
โอเค
โอ้โห คือพนักงานไม่ต้องเปิดสกอตเทปเอง
ก็จะแบบนี้เลย ใช่ค่ะ
อ๋อ ดูแล้วเนี่ยทุกคนเหมือนมีหน้าที่เป็นของตัวเองแบบที่ต้องทำเป็นหน้าที่หลักถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหปอนจะบอกเลยว่าตรงนี้เลยทำให้เราจัดส่งไว
ไวไม่เคยโดนหักคะแนนค่ะ
ไม่เคยโดนหักคะแนนด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งที่ 30,000 กว่าบ้านนี่นะคุณฝ้ายต่อวัน
ไม่โดนสักคะแนนเดียวค่ะ
สุดยอดมากๆเลยขอไปดูของจริงเลยได้ไหมคะที่บอกว่าแยกออเดอร์ ทำยังไง
เขาก็จะมีระบบการจัดการของเขาอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณฟ้าพาไปดูค่ะ
มาวันอยากรู้มากเลยว่าแล้วคุณพี่แต่ละท่านเขารู้ได้ยังไงว่าเขาต้องแพ็คอะไรมาเอาตัว Airway Bill ที่ตรงไหนอะคะคุณฟ้า
คือแต่ละคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบแต่ละตัวค่ะ สินค้าแต่ละตัวก็หนึ่งคนก็ประมาณ3 SKU ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ พี่ติ๊กดูแมกนีเซียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แปลว่าวันวันหนึ่งอะสมมติถ้าเป็นพี่ติ๊กนะก็แพ็คแต่แมกนีเซียมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เวลาทำแบบนี้มันเร็วขึ้นไหมคะคุณฟ้า
เร็วขึ้นค่ะ คือแต่ละคนคือจะได้โฟกัสสินค้าของตัวเองค่ะ
โอเคอีกอย่างหนึ่งที่บอลอยากรู้มากๆเลยที่บอลสังเกตนี่มีเขียน D1K 1P1 คืออะไรอะคะคุณฟ้า
อันนี้จะเป็นเกรดค่ะ เกรดของขนส่งค่ะ คือมันจะอยู่ที่หน้า label ค่ะ
ไหนดูซิ
ซึ่งเราจะแยกตามเกรดตรงนี้ค่ะ
อ๋อเกรดนี่หมายถึงอะไรอะคะพื้นที่หรือยังไงเอ่ย
พื้นที่ค่ะ พื้นที่ที่ต้องขนส่งไปอะค่ะ อันนี้ก็มันจะเป็นโซนปทุมธานีอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเค
กรุงเทพ
ก็คือเวลาที่ขนส่งเขามารับถ้าเราแยกเป็นเกรดแบบนี้ก็คือทำให้ขนส่งเขาสามารถแบบสแกนตัวสินค้าได้เร็วมากขึ้นด้วยเหรอคะ
สะดวก ใช่ค่ะ สะดวกค่ะ แล้วก็รวดเร็ว
โอเค เมื่อกี้คุณฟ้าแอบกระซิบบอกมาว่า11 11มาไม่มีปัญหาเรื่องส่งช้าเลยจริงไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีสะดุด
โอเค ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะคะบอลว่าวันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเทคนิคที่ดีมากๆเอาไปฝากแบรนด์อื่นๆกันนะคะเดี๋ยวปอนขอกลับไปหาคุณฝ้ายก่อนนะคะ โอ้โหคุณฝ้ายเนี่ยจากที่ปอนเห็นกล่องพัสดุเยอะมากๆเลยปอนเชื่อแล้ว11
ค่ะ
11ปังมาก อะไรที่เป็นตัวหลักเลยที่ทำให้ออเดอร์เราปังขนาดนี้คะคุณฝ้าย
อาหารเสริมต้องถามได้ตอบได้ต้องจริงใจต้องชัดเจนต้องเรียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝ้ายจะพาคุณปอนไปดูค่ะไลฟ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนที่คุณปอนเคยดูมาแน่นอน
อ๋อ คาดหวังแล้วนะ
CEO Factory Live Stream ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ห้องนี้เลยไหมคะเนี่ยคุณฝ้าย
ใช่ค่ะและนี่คือห้อง live streaming ของ CEO Factory ค่ะไปดูกันเลยค่ะคุณปอน
โอ้โห
ยังไงบ้างคะ
เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยห้อง live streaming คือแบบปังมากอะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ดูเป็นมืออาชีพสุดๆเลยอะอยากรู้ว่าทำไมคุณฝ้ายถึงแบบลงทุนกับสิ่งนี้ขนาดนี้คะ
จริงๆแล้วนะวันที่ CEO Factory เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็เริ่มเหมือนกับแบรนด์อื่นเลยค่ะคุณปอนโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยอยากจะบอกว่าเราไม่ใช่เป็นแบรนด์แค่พัฒนาระบบใดระบบหนึ่งในทุกๆระบบของ CEO Factory
ค่ะ
อยากจะพัฒนาตลอดอยากจะให้ทีมไลฟ์เขามีบุคลิกภาพที่ดีอยากจะให้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นภาพชัดเสียงดีแล้วก็อยากให้ทุกๆเวลาที่ลูกค้ามาดูไลฟ์เราอ่ะเขารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการได้รับ
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆคือเราลงทุนกับสิ่งนี้เราก็ได้รับผลตอบแทนกลับมาที่คุ้มค่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาเสียสละมาเพื่อ
ดูเรา
อยู่ในไลฟ์เราเนี่ยเราจะต้องทำให้เขามีความคุ้มค่าที่สุดในเวลาที่เขาเสียมาให้เรา
โอเควันนี้เราขายอาหารเสริมค่ะคุณฝ้ายมีสิ่งหนึ่งอะที่ปอนอยากรู้มากๆเลยว่าอะไรคือความท้าทายของการที่ MC จะต้องมาไลฟ์
เป็นที่รู้กันดีในตลาดอาหารเสริมนะคะว่า CEO Factory เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะแนะนำให้ลูกค้าเขาได้เข้าถึง ข้อมูลที่มันถูกต้องเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับ policy ของ
ค่ะ
TikTok Shop ซึ่งจริงๆ คนที่อยู่ในวงการนี้คุณต้องทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่า policy ของ TikTok เนี่ยเขา align กับกฎหมายโดยตรง
อืม
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยก็ต้องศึกษา
ใช่ค่ะ
แล้วจะได้รู้ว่าอะไรที่พูดได้หรือพูดไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณฝ้ายเป็นคน
อะไร
brief พนักงานเองเลยไหมคะ
จริงๆแล้วน้องๆอะค่ะเขาก็จะจบมาในด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วจบมาเกี่ยวกับ
อืม
cosmetic จบมาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ในช่วงยุคแรกที่เขาเป็นสารตั้งต้นของทีมไลฟ์ของ CEO Factory จนในทีมไลฟ์ของเราก็ประมาณ 10 ท่านนะคะเขาก็สอนกันแล้วก็มาติวกันมา
อืม
coaching กันอยู่ตลอดค่ะ มีคำถามอะไรที่ยากๆเนี่ยก็เข้ากลุ่มแล้วก็พูดคุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะเนี่ยจริงๆแล้วปอนอะเห็นน้องอยากไปคุยกับน้องแล้วนะคะว่าน้องที่ไลฟ์จริงๆเนี่ยเขามีประสบการณ์เป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวไปเรียกน้องกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อต้าค่ะ
อ๋อต้าทำอะไรบ้างอะ
ต้าก็จะเป็นทีมไลฟ์ค่ะของ CEO ค่ะ
หน้า
จะไลฟ์ด้วยแล้วก็จะอยู่ที่ห้อง control ด้วยค่ะ
ห้อง control นี่คือช่วยตอบแชทแล้วก็ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็จะช่วยอ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็จะช่วยปักตะกร้าให้กับคนไลฟ์ด้วยค่ะ จะต้องปักถี่ๆเลยค่ะพี่บอลเพื่อเปิดการมองเห็นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ปกติอยู่คนเดียวไหมคะหลังบ้านแบบนี้
ปกติจะมีทีมคอยช่วยค่ะ
โอ้หลายคนช่วยกันตอบคำถามนะแล้วก็ไปหาพวกว่าพวกข้อมูลต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่ว่าตาต้องไลฟ์เองด้วยแน่นอนเลย
ไลฟ์เองด้วยค่ะ
เพราะเสียงเราเริ่มแหบแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> วันหนึ่งอะไลฟ์กี่รอบคะแบรนด์เรา
วันหนึ่งจะไลฟ์ตั้งแต่รอบเช้าค่ะ จะเริ่มตั้งแต่8โมงจนถึง4โมงค่ะ
อืม
แล้วก็จะแบ่งเป็น2รอบค่ะพี่ปอนก็คือจะมีรอบเช้าแล้วก็มีรอบกะกลางคืนด้วยกะกลางคืนก็จะเริ่ม4โมงจนถึงเกือบ5ทุ่มเลยค่ะ
รวมๆกันแล้วกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ประมาณวันละ13ชั่วโมงเลยค่ะ
13 ชั่วโมงแต่ว่ายอดที่ได้กลับมาก็คุ้มค่าเนอะ
ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ
แล้ววันนี้ไลฟ์ถึงกี่โมงคะเนี่ยกะเนี้ย
วันนี้กะเช้าจะไลฟ์ถึง4โมงค่ะ
โอ้โหนี่เราอีกยาวไกลนะงั้นพี่ไม่กวนเราแล้วเดี๋ยวพี่ไปต่อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหวันนี้คือปอนไปหลายที่มากๆเลยคุณฝ้ายเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะห้องไลฟ์
ค่ะ
ห้อง packing จริงๆแล้วที่ไม่ได้อยู่ในกล้องก็คุณฝ้ายก็พาปอนไปเยอะมากๆเลยนะคะโอเคมาที่สุดท้ายกันบ้างอันนี้คือห้องอะไรคะ
ค่ะคุณปอน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับ CEO Factory Podcast ค่ะ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือ TikTok Shop Thailand เย้้
เย เข้าธีมสุดๆนะทุกคนก็คือห้องพอดแคสต์นั่นเอง
ใช่ค่ะคุณปอน
คุณทำหลายอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะห้องนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะอยากให้ลูกค้าคนที่อยากฟังอะไรยาวๆอ่ะชอบที่จะฟังคอนเทนต์ของเราอยู่แล้วค่ะ
อืม
ได้มีเวลาฟังเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะเนี่ย
ยินดีค่ะ
ก็เวลาเราพูดถึงเรื่องพอดแคสต์เนี่ย จริงๆ ถ้าย้อนกลับมาเนาะที่ TikTok นะคะ มันก็จะมีเครื่องมืออีกหลากหลายเครื่องมือเลย เพราะว่าเราอ่ะเป็นแบบเหมือนแพลตฟอร์มป้ายยาที่คนเขารู้กัน ก็จะมีพวกวิดีโอสั้นมีพวก Affiliate เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน เอาเรื่องแรกก่อนเลย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวคลิปวิดีโอสั้น บ้านคุณฝ้ายเป็นไงบ้าง
คลิปวิดีโอค่ะสำหรับบ้าน CEO Factory เนี่ยเราตั้งใจที่จะทำ branding ให้มันชัดเจน แล้วก็ DNA แบรนด์ต้องชัด เพราะต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมีแบรนด์อาหารเสริมหลายแบรนด์มากๆ ซึ่ง DNA ของแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราแบ่งลูกค้าตามปัญหา ลูกค้ากลุ่มนี้เขาต้องมีความ trust หรือมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ก่อน เพราะฉะนั้น CEO Factory อ่ะเราจะไม่ได้ทำคอนเทนต์แค่การขายของปักตะกร้ากดเลยนะคะ แต่เน้นให้ความรู้สร้างคุณค่า ให้ลูกค้าเขาเห็นคุณค่าและมีความเชื่อมั่นเราก่อน ในส่วนของการเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นในลำดับขั้นตอนถัดไป เพราะว่าฝ้ายเชื่อว่าการที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เพื่อดูแลสุขภาพสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อด้วยอารมณ์ไม่ได้
ค่ะ
เราจะซื้อด้วยราคาไม่ได้ แต่เราควรจะซื้อด้วยความเข้าใจค่ะ
โอ้โห ดีมากๆเลย แสดงว่าวันวันหนึ่งเนี่ยโพสต์หลายวิดีโอไหมคะ
ถ้าเป็นบ้าน CEO Factory ก็จะรวมๆอยู่ประมาณ 15 วิดีโอต่อ 1 วันค่ะ
โอ้15 วิดีโอต่อ1วัน จริงๆ อันเนี้ยคือตอบแทนเทรนเนอร์ได้เลยนะ เพราะเวลาที่ปอนไปสอนหรือว่าไปพูดให้แบรนด์อื่นๆฟังเนี่ยปอนก็จะพยายามบอกว่า วิดีโอหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยเป็น Key Success เลยที่จะทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จ ยิ่งโพสต์มากแบบบ้านคุณฝ้ายเนี่ยก็ ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ก็ทั้งปั้นช่องด้วยแล้วก็ทั้งทำเรื่องขายด้วยผ่านคลิปวิดีโอเนาะแล้วก็มีไลฟ์แต่ว่า
ค่ะ
Affiliate เราทำด้วยไหมคะ
ต้องบอกว่าวิดีโอส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจาก Affiliate ที่ช่วย support ยอดวิดีโอของแบรนด์เนี่ยให้มันสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
และ Affiliate ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ CEO Factory ลูกค้ารู้จักมากยิ่งขึ้น และมามี CEO Factory ในทุกๆวันนี้ค่ะคุณปอน
ปอนได้ยินข่าวว่าเรามีการสนับสนุนให้พนักงานลองทำ Affiliate ดูด้วย
ใช่ค่ะนี่เป็นโครงการของบริษัทอะค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าการสำเร็จใน TikTok มันไม่ใช่เรื่องยาก
ช่วยกัน
เพราะว่าเราก็เป็นแบรนด์ที่เริ่มมาจากนับหนึ่งเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ
ค่ะ
และการสำเร็จของ Affiliate ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะดีกว่าไหมถ้า Affiliate นั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคลากรของเราที่ใช่ค่ะ
ด้วย
ที่เขาก็อยู่บ้าน CEO Factory Thailand อยู่แล้ว แล้วเขาก็มีรายได้ตรงนี้ค่ะ ขอแค่เพียงคำเดียวข้อเดียวเลย การสำเร็จของ Affiliate สม่ำเสมอ
มากันที่ตัวสุดท้ายกันบ้างปอนเชื่อเลยว่ายังไงก็ต้องยิง ad ที่ CEO Factory เนี่ยใช้ GMV Max ไหมคะ
ใช่แน่นอนค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับทุกๆ solution เลยที่ TikTok เขาทำ
ก็คือมีอะไรให้เราลองใช้หมด
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย GMV Max เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งตัวที่ทำให้ CEO Factory ประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่ง่ายใช้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงทุกๆคอนเทนต์ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะของ Affiliate หรือว่าทางบ้านหลักของ CEO Factory Thailand เองด้วยค่ะ
โอเคก็คือจริงๆแล้วเราพยายามตั้งใจทำให้ตัววิดีโอของเราออกมาดีแล้ว แล้วก็มีการ build affiliate ขึ้นมาแล้ว เราก็มีตัวหนึ่งช่วยผลักดันนั่นก็คือการทำ ad GMV Max ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคุณปอน
แล้วมันก็ง่ายไม่ต้องกลับมาดูแลอะไรมาก
จริงๆต้องบอกว่าน้องๆทีมงานหลังบ้านบอกว่าทำงานง่ายขึ้นมาก และการดู dashboard สรุปการประชุมหลังบ้านในประจำเดือนเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ไปกับอะไร
โอเคค่ะ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยอะมาปิดจบด้วยเรื่องนี้กันค่ะ เป็นเรื่องที่บอลสนใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจแทน CEO Factory เลยนะคำถามของปอนก็คือ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่กัน
ค่ะ
ทำไมถึงไม่คิดจะไปกรุงเทพล่ะคะคุณฝ้าย
จริงๆ แล้วเนี่ยณวันที่ CEO Factory เติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็มี plan ในการจะสร้างโรงงานเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 ก็ได้ปรึกษากับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งว่าจริงๆ เราไปกรุงเทพได้เลยนะ
อืม
แต่ ไม่ดีกว่า อยากให้เด็กใต้กลับบ้าน จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเป็นองค์กรที่
อืม
คนในพื้นที่ที่ทำงานอยู่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเขามีโอกาสกลับบ้านเพราะเห็นถึงสวัสดิการ Facility หรือว่าทุกๆอย่างที่เราตั้งใจทำ แต่ว่าสวัสดิการของ CEO Factory ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะทำผลิตภัณฑ์เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกค้าแล้ว
ค่ะ
คนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ทำงานร่วมกันไปกับเราฝ้ายรู้สึกว่าเขาก็ควรที่จะได้รับความคุ้มค่าในส่วนของตรงนี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะก็จริงๆวันนี้ปอนว่าเราได้ข้อมูลมาเยอะแยะมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณฝ้ายปิดจบด้วยการฝากถึงร้านค้าที่กำลังปั้นแบรนด์อยู่ทุกวันนี้
ได้เลยค่ะคุณปอนจริงๆแล้วถ้าถามว่า
อืม
TikTok เนี่ยทำง่ายที่สุดตอนไหน ตอนนี้ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าทำปีหน้ายากกว่านี้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าทำปีที่แล้วคุณปอนสามารถย้อนกลับไปทำปีที่แล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะย้อนเวลาไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
เริ่มเลย
เริ่มเลยค่ะ เริ่มลงมือทำเลย ไม่ต้องรอให้ตัวเองพร้อม เดี๋ยวพอเราเริ่มทำมันเริ่มมีปัญหาค่อยๆแก้ไปทีละจุด
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์จะไม่ได้เจอปัญหานะคะ แต่ปัญหาคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า อันนี้คือไม่ใช่บทความบทกวีนะ นี่ความจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริงเลยค่ะคุณปอน
โอเคงั้นปิดจบอีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้พูดถึงร้านที่กำลังปั้นแบรนด์แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เปิดร้านล่ะ
ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เปิดร้านก็เปิดง่ายมาก
อืม
ฝ้ายพูดเลยนะว่าการเปิดร้านใน TikTok Shop อ่ะมันเปิดง่ายกว่าการที่เราไปเปิดออฟไลน์แน่นอนค่ะ
อืมก็ยังไม่สาย
ก็ยังไม่สายค่ะ
อยากให้มาเปิดไหมคะ
อยากให้มาเปิดค่ะ แล้วตอนนี้
อืม
หลายๆมิติอะค่ะ ที่ทำงานร่วมกับ TikTok ไม่ว่าจะการขนส่งเอ่ยไม่ว่าจะระบบต่างๆ มันค่อนข้างที่จะ complete แล้วก็ง่ายมาก
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฝ้ายมากเลยนะคะ
ยินดีมากค่ะยินดีมากค่ะ
เราก็ได้มาบุกนี่เลยนะคะ CEO Factory Thailand ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ติดตามเรากันได้นะคะสำหรับ EP หน้าใน Sell with TikTok Shop Thailand วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย